สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องสนามบอลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาก่อนเกมทีมชาติไทยกันสักหน่อย วันอาทิตย์ที่ห้าเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีคิวลุยกับทีมชาติมาเลเซีย ในศึกเอเชียนคัพ ยู ยี่สิบสาม โดยเกมแรกเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยเจอกับเวียดนามและจบมาด้วยผลเสมอกันไปสองประตูต่อสอง เกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยถือว่าเล่นได้ไม่แย่แต่ก็ยังไม่ดีมากจังหวะที่เด็ดที่ขาดเนี่ยยังต้องจูนกันอีกสักหน่อยและต้องพยายามไม่พลาดกันเองเหมือนเกมแรกโดยเกมนี้เนี่ยตัวหลักๆในเกมแรกเนี่ยก็ไม่มีปัญหาน่าจะลงกันได้ครบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดีมิเกลสันสุพนัทเหมือนตากฤษดากาแมนและธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยก็พร้อมกันทั้งหมดก็ต้องมารอดูกันว่าโค้ชโย่งเนี่ยจะมาในระบบไหนในเกมนี้นะแต่เชื่อว่าน่าจะมาในระบบเดิมก็คือ สี่ สี่ สอง นั่นเอง ส่วนทางฝั่งมาเลเซียเนี่ยเกมแรกที่ผ่านมาเนี่ยก็แพ้เกาหลีใต้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งโดยเกาหลีใต้เนี่ยคุมเกมได้อยู่หมัดเลยทีเดียวเกาหลีใต้เนี่ยสามารถครองบอลได้ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวส่วนทางฝั่งมาเลเซียเนี่ยยิงตรงกรอบได้แค่สองครั้งเท่านั้นปัจจุบันเนี่ยมาเลเซียเนี่ยก็ยังคงรั้งท้ายของกลุ่มยังไม่มีสักแต้มเพราะว่าแพ้เกาหลีใต้ไปนั่นเองเกมนี้เนี่ยทั้งคู่จะต้องมาเจอกันเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยน่าจะครองเกมบุกเข้าใส่แบบไม่มีอะไรจะเสียเลยเนื่องจากเกมนี้เนี่ยถ้าไม่ได้สามแต้มแล้วก็โอ้บอกเลยว่าการเข้ารอบเนี่ยยากเลยทีเดียวเพราะว่าเกมสุดท้ายเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะต้องไปเจอกับเกาหลีใต้งานหินเลยทีเดียวแต่เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะจะสามารถคว้าสามแต้มมาให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้มีความสุขกันอย่างแน่นอนส่วนทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็จะมีคิวเจอกับเกาหลีใต้วันที่ห้ามิถุนายนเช่นกันแต่เป็นเวลาสองทุ่มตรงเกมนี้เนี่ยเรามาลุ้นให้คู่รักคู่แค้นของเราเนี่ยโดนซะหน่อยดีกว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ตามธรรมเนียมเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับ
บรูคเฮาส์คอลเลจ ฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ